สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดบ้านทวนนะครับจะพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคเนาะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ แล้วก็มีแม่ตะเคียนอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ มาขอโชคกับแม่ตะเคียนกันนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาไหว้เนาะ วันนี้ก็เอาของมาไหว้แม่ด้วยนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นแม่ตะเคียนที่เขาแกะสลักจากต้นตะเคียนเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะเนาะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยขอโชคกับที่นี่กันดูเนาะ เออเป็นที่ใหม่นะ ที่ใหม่มักให้โชคท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นเนี่ยขอนต้นตะเคียนที่นี่เนาะเราก็มีคนยังไหว้กราบไหว้บูชากันเนาะมีของอ่ามีธูปเทียนดอกไม้บูชานะครับ มีของแป้งมีอะไรเงี้ย นี่เขาก็มีดอกไม้มาไหว้เหมือนกันท่านผู้ชมเห็นปะเนาะเดี๋ยวมาไหว้กันเนาะท่านผู้ชมนะครับ
ก็มีอะไรมาน้ำแดง
หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาไหว้กันท่านผู้ชมนะครับ มีธูปปะแล้วมีไฟเหรอ
นี่
แล้วหลอดอยู่ไหนอะ
ต่ออยู่ผมต้องไปแอบจุดมีทูปเรื่องมงคลนะพี่
เดี๋ยวเราขอตามขอนก็ได้
พี่มงแกะเรื่องมงคลนั่นแหละอยู่ที่ตูดอ่ะนี่นั่นแหละ
ท่านผู้ชมเราเจอมีเลขธูปมงคลอยู่นี่ด้วยนะ อุ้ย อุ้ย แมงสาบ นี่ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะธูปบัวหลวงโฆษณาเขาหน่อยเนาะ เป็นธูปบัวหลวงกลิ่นกุหลาบนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดนะครับ เอาเลขธูป เอาเลขเขาเรียกอะไรธูปมงคลเนาะ
ที่เจอนะที่แห่งนี้
ที่เจอ ว่าแต่ว่าก็มีคนมากราบไหว้บูชา อุ้ยมีคนจุดไว้ด้วยนะ นั่นไง
คือของใหม่ของเราแหละ
เดี๋ยวเราเอาของเราเนาะที่เราเจอเมื่อกี้นะครับไปเป็นการขอโชคเนาะกับที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันท่านผู้ชม ดับแล้วมั้งมา
ก็ไม่มีชื่อเนาะเราเราบอกกล่าวแม่ตะเคียนแล้วกัน
ก็ที่เขาเรียกเห็นมาเป็นแม่ตะเคียนเฉยๆโอเคเนาะมา
เออแม่ตะเคียน
สาธุสาธุวันนี้ เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาท่านนะโมสามจบก่อนแล้วค่อยบอกเนาะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ลูกหลานนะครับ
ผ่านมาที่อำเภอพนมทวนแห่งนี้
อ่าอำเภอ ก็ได้มีโอกาสแวะมาที่วัดแห่งนี้นะก็มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนที่นี่เนาะที่แรกก็ไม่เห็นนะเดินวนก็เจอศาลแม่ตะเคียนใหญ่มากท่านผู้ชมอาจจะเป็นการดลใจให้เราเข้ามาที่นี่ก็ได้นะครับก็ขอโชคขอลาภแล้วก็วันนี้จะจุดธูปเลขมงคลด้วยเนาะก็ขอให้ เป็นปังๆสามตัวเนาะในรอบต่อไปเราอาจจะได้มาใช่ไหม
เป็นที่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เรามาที่วัดแห่งนี้
ใช่ใช่เนาะเหมือนดลใจให้เข้ามาแหละท่านผู้ชมจริงๆมีวัดก่อนหน้านี้ด้วยแต่มันก็ไม่ได้แวะแต่มาวัดนี้เจอแม่ตะเคียนองค์ใหญ่มากท่านผู้ชมเดี๋ยวพาพาไปขอโชคกันเนาะสาธุ ขอให้ทุกคนได้รับโชคเด้อปังๆเด้อสาธุสาธุ
มีแม่ตะเคียนไม้แกะสลักนะเนาะ อ่ะพี่จุดธูปเลยจ้ะ
เดี๋ยวผมจุดธูปเลขมงคลท่านผู้ชม
นี่ไงนี่ไงนี่ติดอยู่
สาธุสาธุปังๆตามตัวตรงเด้อสาธุสาธุ
ที่ไหนไป
พอละ อยู่มุมไหนเนี่ยสาธุเอาตรงนี้เลยนะปักไว้ตรงกลางเลย
เอาละครับพี่มงก็ได้จุดเลขมงคลแล้ว พี่มงคลจุดเลขจุดธูปมงคลแล้ว
โอเคก็กลายเป็นเลขมงคล เนาะ
มงคลของมงคล
เดี๋ยวเราลองส่องตามแม่ตะเคียนดูเนาะ
ได้ครับ
ไปดูกันนะว่าจะมีเลขอะไรท่านผู้ชม
แม่ตะเคียนสามองค์
อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราด้วยท่านผู้ชมเนาะมีแม่ตะเคียนก็จะมีแกะสลักไว้สามองค์
ใช่สามองค์
เดี๋ยวเราไปดู
สามองค์ตลอด
เดี๋ยวเราลองมองก่อนท่านผู้ชมว่าตรงไหนจะมีเลขเนาะมองตามองค์ก่อนนะ องค์ไหนจะมีเลข
ไหนจะให้โชคน้องไม่ต้องเกี่ยงกันนะแม่
สาธุสาธุอันนี้ก็จะแกะออกจากจากต้นเหมือนกันนะ อาจจะเป็น ไม้อะไรสักอย่างไม้ตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนาะ อุ้ยนี่ไงเลข หึ เอ้าเมื่อกี้มองมาที่เท้าไม่เห็นนะนี่เพิ่งเห็น เฮ้ย
ไม่ให้สี่สองเก้าไอ้สองสี่เก้า
เออเฮ้ยเขาเขียนไว้อะท่านผู้ชมเอ้ยพีเอสเราดูต้นต้นฝั่งนู้นมีปะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนตอนนี้ก่อน
เออนี่ท่านผู้ชมนะ
สี่
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
เดี๋ยวพี่เอสลองไปดูต้นฝั่งนู้นที่แม่เขามีไว้ป่ะ เนาะเขาให้เลขนี้ท่านผู้ชมนะสองสี่เก้าตรงนี้นะ ก็เป็นเลขที่เท้าแม่นะท่านผู้ชม อืม มีไหม แต่ตอนเมื่อกี้ตอนที่ยืนมองตอนที่ผมไหว้ผมก็ไม่เห็นเลขเหมือนกันนะท่านผู้ชม จนเดินมา
มีองค์เดียว
เหรอเฮ้ยมีมีเลของค์เดียวด้วยท่านผู้ชมฝั่งนู้นไม่มี
ไม่มีไม่มี
ฝั่งนู้นมีสององค์เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนสององค์เหมือนกัน เนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะ ด้านนี้จะมีปู่ฤาษีด้วยนะครับฝั่งนี้เนาะ ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีครับ
เออว่ะ ท่านผู้ชมไม่มีนะนี่
อ๋อแต่
นี่ไม่มี
แต่แม่องค์นี้แกะสลักไว้สองด้าน
เหรอ นี่เนาะไม่มีเลข
ไม่มี ก็มีเรือนมีเรือนไม้แม่เล็ก
อืม
ๆขอได้ไหม
คือฝั่งฝั่งนู้นนะมี มีเลขของแม่ตะเคียนอยู่เป็นเลขสองสี่เก้าโอ้นี่ก็ฝั่งสองสองฝั่งเลยนี่
อืมสามฝั่งเลย
เออฝั่ง เอออุ้ย
ดูฝั่งนี้ที่มีเลขไหม
คือรอบทิศเลยอะ
ไม่มี
ท่านผู้ชมเขาแกะไว้รอบทิศเลยนะ แต่องค์นี้ไม่ควรไม่ควรตั้งหลบหนึ่งนี้เนาะ
ใช่
น่าจะโชว์ไปเลยเนาะ
ควรจะตั้งตรงกลางเลยมากกว่า
เออเนี่ยเหมาะมากเลยเพราะมีสามด้านเลย
เพราะว่า มันมีสามองค์นี่ไงสามองค์พอดี
ใช่สามด้านเลยนะท่านผู้ชม
แล้วก็แม่ตะเคียนที่ขึ้นขึ้นแท่นตรงนี้อยู่ก็มีอยู่สามองค์พอดี
อืม
ถือว่าถือว่าดีนะเพราะว่าทำหลังคาคุมแม่หมดเลย
ใช่
คุมหมดเลยแหละคุมเฉพาะแล้วคุมคน
แล้วสามารถคนที่มาขอโชคอ่ะเดินรอบได้ด้วย
เออเดินรอบได้ด้วยแล้วก็คุมคุมหมดเลยว่าคนจะมาไหว้หรือคนที่จะขอโชค
ลอง ใช่ก็สามารถหลบแดดหลบฝนได้ถ้าฝนตก เออเดี๋ยวเราเดินลองเดินเดินดูนะ
ลองเดินรอบองค์แม่ดีกว่าเนาะ
นี่ก็จะเป็น ขอนแม่ตะเคียนเนาะเมื่อกี้เราลืมเอาแป้งมาด้วยนะพีเอส ใช่ไหม ไม่รู้ของแม่มีแป้งเปล่า จะ
อืมมีเลขอ่ะ
หืม
นี่
มีเลขติดเหรอ
อืม
ไหน เลขอะไร
ถ้าองค์นั้นเป็นเลขสี่
ไหน นี่เหรอเลขสี่
ใช่สี่
หนึ่งหนึ่งนะ
ใช่ถ้ามองตรงตรงตรงเลขหนึ่งถ้ามองเฉียงเฉียงจะเป็นเลขสี่
อืม หาเลขที่ติดที่ต้นมีไหมดูสิ มาขอโชคอยู่ที่วัดบ้านทวนนะครับก็เดี๋ยวดูนะว่าจะมีเลขอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหุ้ยตรงนี้เหมาะแก่การขอโชคมากเลยนี่ นี่เหมือนมีเลขเลยพีเอส อุ้ย อืมแต่มันก็ไม่ชัดท่านผู้ชมถ้ามีแป้งน่าจะสวยเลยนะเนี่ย เนียนมากเลยตรงเนี้ยดูดิ เหมาะกับการขอโชคเหมือนกันนะนี่แนวนี้นะ เออ
เรียบเรียบไปเลยอ่ะ
เรียบไหมเนี่ยเหมาะกับการถูแป้งมากเลย
อืม
เดี๋ยวต้องไปเดินดูข้างหน้าก่อนมีแป้งไหม อืม
ก็เหมือนเป็นรอยคนลงแป้งไว้เก่านะขัดจะเรียบเลย
ไม่รู้ว่าโดนอะไรไง ไม่รู้ไม่โดนอะไรมา ว่าแนวนี้เหมือนเลขเลย
ค่อยสัมผัสจิตใจองค์แม่เนาะ
นี่นี่เหมือนเลขเลยแนวนี้ เหมือนเป็นเลขเลยท่านผู้ชมเห็นปะนี่นี่เป็นแนวเหมือนเลขเลย เหมือนศูนย์ ศูนย์เจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสาม เห็นปะ เหมือนศูนย์เจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสามได้เห็นปะ เห็นไหม ตรงนี้นะครับนี่นี่บนแนวนี้นะ แต่เพียงคงมองไม่เห็นหรอกเพราะกล้องสว่าง ใช่ไหม เหมือนศูนย์ เจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสามอยู่ตรงนี้ คือตอนนี้พยายามหาเลขที่มันไม่เข้าข้างตัวเองเนาะเพราะว่าทุกรอบรอบที่ผ่านมานี่เข้าข้างตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเลขที่ไม่ค่อยไม่โดนใจ อุ้ยท่านผู้ชม ดูตุ๊กตาแม่ หัวขาดมีคนเอามาทิ้งนะนี่ มีคนเอามาไว้ที่นี่นะผมว่าเนี่ย จะเหมือนว่าเวลาเขาทำความสะอาดที่บ้านใช่ไหมแล้วก็ทำตกแตกอะไรเงี้ยเขาก็เอามาไว้ที่นี่กันเนาะผมคิดอย่างนั้นนะ เออนะครับ นี่ผมส่องที่องค์แม่นะท่านผู้ชม ดูที่จะมีเลขไหมนะครับ แต่เห็นตรงแก้มนี่คล้ายๆเลขเก้าอยู่นะตรงแก้มนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมแก้มแม่นี่นะ เป็นเลขเก้าอยู่นะขึ้นตรงนี้นะ อืม นี่เหมือนเลขเก้าเหมือนเลขสามตรงจมูกเหรอ ก็ไม่มีอะไรชัดเจนเท่ากับความบังเอิญเนาะพี่เอส
นี่พี่หมูนี่นี่
ได้เห็นเลขอะไร
เป็นเลขใหญ่ๆบนองค์แม่นะเหมือนรอยถลอกแม่
เหรอ เจอเลขอะไร นะท่านผู้ชมเมื่อกี้พี่เอสบอกว่ามีเลขอยู่ตรงนี้
พี่ถึงหน่อยเดี๋ยวผมจะผมจะไปชี้
นะ ผมเห็นแค่เลขสองนะ
ตรงนี้นะ อ่ะดูนะดูนะดูดูผมนะขออนุญาตแม่นะ
อ่า
เป็นเลขอาราบิกนะอันนี้สอง
เออ
อันนี้มาสี่ แล้วอันนี้เอามาเจ็ด เจ็ดอยู่แนวไหน
อ๋อเหมือนเหมือนแนวนอนลงใช่ป่ะ
เอ้ยเจ็ดเจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่นี่มานี่เจ็ดนี่นี่เป็นสองสี่แล้วก็เจ็ด
เออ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  อืมสองสี่เจ็ด
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ให้ดูตัวนั้นเป็นเลขไทยนะก็จะเห็นเป็นเลขประมาณนี้
อ๋ออ๋อ
อ่า
ไม่ไม่แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าตัวนี้มันมันเหมือนเลขเก้าอะ ที่พี่เอสบอกเลขสองอะ
อ๋อ
เหมือนเลขเก้าอะมันแค่จบจบแค่เลขเก้าเออมันเหมือนมาแค่เนี้ยเลขเก้าป่ะ
จบแค่นั้นอ่า อ่าเก้า
คนอาจจะมองเป็นเลขสองเลยเนาะเพราะมีหางลงตรงนี้
มีห่างมานี่เออ
เออสองเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยถ้าเราไม่ตีเรื่องมากเลยก็เป็นหนึ่งไปเลย
อ่าใช่สองหนึ่ง
เออสองหนึ่งตัวนี้เป็นเจ็ดด้านบนเนี้ยมองเป็นเจ็ด
อ่าใช่เหมือนที่ผมตีให้หมดไปแล้วหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด เนาะแล้วตัวนั้นก็มีอีกตัวหนึ่ง ต่างหาก
เอา
เนาะ
เพชรเอาตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ
อืม
อืมเพชรเอา
อันนี้เป็นสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหรือสองสี่เจ็ดตามที่ผมตีหนแรกแล้วกันนะอ่า
เจ็ด อืม แต่มองมองเป็นสี่เหรอ
อ่าพี่มองเป็นผมมองเป็นสี่เลยมองเป็นตัวใหญ่
อืม ท่านผู้ชมก็ลองดูนะว่าตัวนี้เป็นเลขอะไรแน่
อะไร
แต่ว่ามองตรงนี้เลขเลขสองเลขสองเลขสามริมนี้ได้นะสามริมนี้ก็ได้ เนาะ
อยู่ไกลกันนิดนึงแต่ก็ได้นะ
ใช่ ก็อยู่ในแนวเดียวกัน
ใช่
เนาะ
แต่ผมให้กลุ่มนี้ไปแล้วกันตามนี้เนาะ
ท่านผู้ชมไปตีเอานะเพราะว่าเราก็คิดว่าเราเห็นเป็นเลขสอง ผมว่าเป็นเลขสองเลขเจ็ดด้านบนใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงเนี้ยเป็นเลขศูนย์หรือหรือเลขอะไรสักอย่างไม่รู้
หนึ่งได้
อืมสอง
สี่ได้ศูนย์ได้
เออมันหลายตัวไง
อืม หลายตัวละ
อันนี้ทุกคนเห็นก็ตีมาแล้วกันจุดนี้เนาะฝากด้วยแล้วกันนะครับ
โอเค
โอเคนะเลขชัดอยู่นะพีเอตัวนี้
นี่ชัดใหญ่
อืมตัวใหญ่ด้วยนะ
คือผมจะไม่ชอบชอบอะไรเล็กๆไงจะชอบเลย
คือมันเป็นรอยที่เหมือนไม่รู้รอยอะไรแหละ เนาะแต่ว่ามันจะบอกว่ามันเป็นรอยเชือกมันไม่น่าใช่เชือกนะ ปกติเขาจะเป็นเอาเชือกลากหรือว่าเอาโซ่โซ่พันก่อนที่จะยกมาอะไรเงี้ยท่านผู้ชม อืม
นี่ก็เลขอีกแล้วพี่
อืม โอเคนะเลขชัดมาก ลองปรับเป็นสีดำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะผมว่ามันก็ชัดเนาะผมก็เลยพยายามที่จะให้ดูเนาะ
ดูดิพี่
ให้ดู เลขที่เท้าแล้วกันเอาเลขที่เท้าให้แม่เลยพี่เอาเลขนั้นใช่ไหม
ผมขอเลขนี้ก็ได้ที่เท้าสองเลข
เนี่ยผมเป็นเลขนี้เนาะ สองสี่เก้า
สองสี่เก้าของเท่ากับศูนย์
อืม
กับศูนย์แปดหนึ่ง
อืมข้างบนจะเป็นศูนย์แปดหนึ่งของพีเอสนะ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
แต่ว่าผมเอาเลขเฉพาะตัวนี้นะท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอา นี่นะสองสี่เก้า
เดี๋ยวเรารอทูบเลขมงคลนะ
เออชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่งสี่ห้านะ
ผมให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูเลขนี้ก่อนก่อนที่จะไปส่องเลขธูปมงคลเนาะจะเป็นการปิดท้ายนะครับเลขนี้นะครับผมเห็นตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่นี่ นี่นะ ชัดมากเลยนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่
นูนออกมาเลยนะ
เห็นไหมมองตรงนั้นอะ
เห็นนูนออกมา
เป็นเลขอะไร
เลขเก้า
เลขเก้าใช่ไหม
ใช่ต้น
ข้างบนนะเป็นเลขหนึ่งปะ
แล้วหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งกับเก้าใช่เก้าแล้วนูนออกมา
หนึ่งกับเก้า เออเลขเก้ามันนูนออกมา
มันนูนออกมาเลยนะ
ให้ดูนะชัดๆว่าจะเป็นเลขอะไรแต่ตอนแรกมองมาน่ะเห็นแค่เป็นหนึ่งกับเก้านะไกลๆอ่ะ เฮ้ยแต่พีเอแต่ตัวนี้มันล่องลอยเหมือนเลขห้ากันนะมองแบบตาเปล่าตรงเนี้ยมันเลขห้าอยู่ เนี่ยนี่ท่านผู้ชมเห็นเงาไหม เป็นลอยๆนี่นะ นี่นะเป็นลอยๆ
อ๋ออ๋อ
ดำๆห้าหนึ่งเก้าเฮ้ยจริงเอสนี่ก็ชัดเนี่ย
ที่เราที่ชัดอย่างเดียว
ดำๆเนี่ยเลขห้า
ที่เป็นดำๆเป็นห้าผมเห็นแต่ตรงนี้เห็นเลขสี่
ห้า อ๋อเห็นเป็นเลขสี่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่งั้นก็จะเป็นสี่
สี่หนึ่งเก้า
สี่ห้าเก้า
เออ
นี่ตรงนี้ชัดเนี่ยข้างในนี่เลขห้าเลยดูตรงนี้ดิดูตรงนี้ ชัดเลย
ห้ามันไม่นูนเนี่ยพี่แต่สี่มันนูนเนี่ย
ห้ามันไม่นูนแต่มันเห็นนะมาดูมันแต่มันเห็นเป็นเลขห้าเลย
ใช่แต่มันเห็น แต่ตอนเนี้ยสี่สี่นูนหนึ่งนูนและเก้านูนไง
เออ มันจะมีตัวนี้เป็นมองตรงนี้เป็นเลขสี่
สี่สี่นูนออกมาหนึ่ง
สี่แล้วตรงนี้เป็นเลขหนึ่งตรงนี้เป็นเลขเก้าเอาเลขทูบเอาทูบมาชี้ใหม่
แล้วก็เก้า ถ้าถามผมผมว่าถ้ามันชุดเดียวกันผมก็จะเอาเลขนูนไง
เนี่ยแต่แต่ว่าผมสนใจเลขตรงนี้ท่านผู้ชมตัวใน
มันกลายไม่ได้ห้าอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยมันเป็นเลขห้า
ใช่
ดำๆอยู่ตรงนี้อันนี้เลขเก้าอันเนี้ยตอนแรกที่มองมาเห็นแต่แค่หนึ่งกับเก้าตัวนี้เนาะแต่เนี่ยพี่เห็นตรงนี้เป็นเลขสี่ใช่ไหมสี่ ตรงเนี้ยมองชัดมากเลยนะเนี่ยเลขห้าเนี่ย ห้ากับเก้าเนี่ยคิดว่าห้ากับเก้าหรือเปล่าพี่ โอ้ตรงนี้หลายตัวนะเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้ก็มีเลขเนี่ย
ถ้าถ้าบอกว่า
ห้าหนึ่งเก้าเลย
ถ้าตามนะถ้าบอกว่า ตัวเก่าจะจะหายไปจะอยู่สองตัวผมก็จะเอาเป็นสี่ห้าเก้านั่นแหละ
เออสี่
ผมว่าสามน่าจะหายไปกลายเป็นเก้าแทน
สี่ห้าเก้าหรือสี่ห้าหนึ่ง สองตัว เนาะ เนี่ยตัวนี้มันชัดมากนะเลขห้าดำๆเนี่ย อันนี้สี่หรือศูนย์เอ็ด จะมองเป็นลักษณะคล้ายสี่ใช่ไหม
สี่เพราะมันเป็นรอยแตกพอดี คือเนี่ยมันมีเลขด้วยกันสี่ตัวแล้วกันเพราะงั้น
เออ เออ
มีสี่ห้าหนึ่งแล้วล่างเป็นเก้า
อันนี้เลขเก้า
ใช่
แต่แถวเนี้ยเป็นสี่
สี่ห้าหนึ่งแล้วก็เก้า
ห้าหนึ่ง แล้วก็เก้า
แล้วแต่ใครไปตัดเอาแล้วกันดีกว่า
อืม
ถ้าใครเห็นยังไงก็
ถ้าไปใกล้ๆกันไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่เห็น
ถ้าไกลๆอย่างนี้เห็นท่านผู้ชมเห็นไหม สังเกตดีนะ สีขาวข้างบนเป็นเลขหนึ่งนี่เลขเก้าเนี่ยเลขห้าอยู่ตรงนี้ แล้วพี่เห็นตรงนี้เป็นเลขสี่แต่ตอนแรกผมก็มองแรกๆผมก็ว่าเป็น ก่อนที่จะมองเห็นห้าเห็นตัวนั้นก่อนตอนที่เป็นเป็นรอยไม้นูนๆขึ้นมาน่ะ เนาะ คุยก็ชัดอยู่นะพีเอส นิ่งหรือเปล่าไม่รู้กล้องก็ชัดอยู่ อ่าท่านผู้ชมมาดูเลขธูปมงคลนะครับเป็นการส่งท้ายปิดท้าย เลขอะไรเนี่ยพีเอส ฮะ หนึ่งสี่ห้าเหรอ แล้วด้านข้างมีตัวหนึ่งเลขอะไรอะ
หก
เลขสองหรือเปล่า เออนี่ท่านผู้ชมนะก็จะเป็นเลขที่เรา ได้จุดธูปเลขมงคลไว้นะกำกลวมอีกแล้วท่านผู้ชมนะเลขตัวนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นเลขหนึ่งสี่ห้านะครับโอเคเนาะ นะครับเลขนี้ โอเค เอาท่านผู้ชมนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่วัดบ้านทวนนะท่านผู้ชมแล้วก็ขอโชคกับแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นศาลที่เป็นแม่ตะเคียนที่ถูกแกะสลักมาเนี่ยทั้งหมด ห้าองค์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้าองค์เนาะแล้วก็มีเลขที่ฝากท่านผู้ชมท่านนะครับก็มีหลายๆจุดที่ท่านผู้ชมอาจจะชัดเจนนะครับแต่ว่าเราเอางี้แล้วกันเราให้ไปสามจุดแล้วกันเนาะจุดแรกเป็นเลขธูปมงคลท่านผู้ชมก็จะเป็นหนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งสี่ห้าส่วนตรง แม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเป็นองค์แม่นะครับก็จะมี จุด อ่าตรงนี้นะครับตรงเท้าเนี่ยน่าจะเป็นช่างที่เขียนไว้ท่านผู้ชมเป็นเลขบังเอิญที่เราเจอวันนี้ก็เป็นสองสี่เก้าท่านผู้ชมสองสี่เก้าเอาไปตัดดูอาจจะเป็นเลขนำโชคก็เป็นได้ส่วนตรงขอนนะท่านผู้ชมนะตรงจุดขอนเนี่ย พี เอส เห็นนะครับก็จะเป็นสองนะครับมีสองมีหนึ่งมีสามแล้วก็มีเจ็ดนะครับก็จะเป็นสี่ตัว ท่านผู้ชมชัดจุดไหนเอาจุดนั้นไปนะถ้าชัดจุดตรงแม่ตะเคียนตรงเท้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะเป็นเลข สองสี่นะครับสองสี่เก้านะครับ อ๋อลืมไม่ได้ท่านผู้ชมนะอีกจุดหนึ่งต้องบอกงี้แล้วกันมีอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านด้านนี้เนาะถ้าเป็นจุดที่ดำๆท่านผู้ชมจะเป็นสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าแต่ตอนต้องบอกว่าตอนแรกที่เราผมมองเข้าไปตอนแรกเนี่ยผมเห็นเป็นแค่หนึ่งกับเก้าเท่านั้นเองท่านผู้ชมเนาะแต่พอเข้าไปดูเนี่ยด้านในเนี่ยมันมีเงาของเลขห้าอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าชัดเอาไปเสี่ยงโชคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านเนาะที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คนส่องเลขเบาเอ็กคนใหม่มาดูอองนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็พวกเราทั้งทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยก็พยายามที่จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าอยากให้ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันเนาะวันนี้เราทั้งสาม อ่ะเรามาสองช่องนะเรามาแค่สองช่องนะท่านผู้ชมอีกช่องหนึ่งมาดูอองเขาไม่ได้มาวันนี้ก็ทำงานเนาะก็วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะถ้าอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยอ่าให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บายครับขอให้ทุกคนได้รับโชคสวัสดีครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อสาธุ สาธุสาธุ ที่ลูกหลานได้มาเยี่ยมเยียนอยู่ที่วัดแห่งนี้ก็ขอ มอบโชคมอบลาภให้กับลูกหลานเด้อสาธุเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมอบโชคให้กับลูกหลานเด้อสาธุสาธุ